สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปบทวิเคราะห์ วันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมนะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟราคาทองคำรวมไปถึงค่าเงิน Forex ต่างๆ โดยเฉพาะคู่เงินที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้นำเสนอโดยเว็บไซต์ ไทย ฟอเร็กซ์ ทเวนตี้โฟร์ ดอท คอม นะครับ เพื่อนๆที่มีคำถามรวมไปถึงคู่เงินที่น่าสนใจอยากจะร่วมวิเคราะห์ด้วยกัน สามารถที่จะส่งคู่เงินที่น่าสนใจมาทาง inbox ของเว็บเพจ ไทย ฟอเร็กซ์ ทเวนตี้โฟร์ ดอท คอม ได้หรือว่าจะคอมเมนต์ทางคลิป YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอมีเวลาให้เราค่อยมาร่วมวิพากษ์วิจารณ์คู่ที่น่าสนใจนั้นๆด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาเริ่มต้นกันด้วยราคาทองคำกันก่อนนะครับ หลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการทำนิวไฮไปน่าจะเป็นช่วงวันพฤหัสนะครับ ที่ สองพันเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นเป้าหมายราคาที่เราตั้งเป้าไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็พอถึง สองพันเจ็ดสิบ หรือว่า สองพันเจ็ดสิบ พอราคาแตะปุ๊บก็ไม่สามารถยืนเหนือราคานี้ได้นะครับ ก็มีการเทขายทำกำไรออกมาบางส่วน ส่วนการย่อตัวของทองคำน่าจะมีส่วนที่วันศุกร์ค่าเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการเทขายกำไรออกมาบางส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะปัจจัยพื้นฐานยังติดตามกันอยู่เรื่องของเอ่อการหาข้อสรุปเยียวยามาตรการเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า ของทางฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ยังหาจุดลงยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ค่าเงินดอลลาร์เองยังดูคลุมเครือ แล้วก็ยังดูไม่มีเสถียรภาพอยู่ในตอนนี้นะครับส่วนสัญญาณการแข็งค่าขึ้นมาในช่วงวันศุกร์ของดอลลาร์น่าจะเป็นการประกาศตัวเลข นอนฟาร์ม หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ มีการตัวเลขเนี่ยขยับขึ้นมาดีกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ จากเดิมตัวเลขเมื่อครั้งก่อนที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น การประกาศออกมาครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน ซึ่งก็ดีกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยตาตอบรับผลตัวเลขที่ออกมาดีรวมไปถึงเรื่องอัตราการว่างงานลดลงด้วยนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมานิดนึงครับ แต่ก็ช่วยให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งกระเตื้องเรียกว่ากระเตื้องแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องมาติดตามดูว่า การกระเพื่อมครั้งนี้ของค่าเงินดอลลาร์นั้นเนี่ยจะส่งผลไปถึงสัปดาห์นี้หรือเปล่า แต่ด้วยมุมมองแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนัก น่าจะเป็นการขึ้นมาพักปรับฐานเล็กน้อยก่อนที่จะกลับไปอ่อนค่าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งน่าจะสอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของทองคำน่าจะมีการย่อตัวลงมาสักเล็กน้อยก่อนที่จะขึ้นไปทดสอบไฮเดิมก็คือที่ราคา สองพันเจ็ดสิบ นะครับ ราคาล่าสุดปิด ปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยอยู่ที่สองประมาณ สองพันสามสิบ โดยประมาณนะครับ โดยมุมมองสัปดาห์หน้าน่าจะมีการย่อตัวพักตัวลงมาก่อน เดี๋ยวเราสามารถที่จะสมมติว่ามีการพักตัวเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะประมาณการได้นะครับ ว่าเขาน่าจะพักตัวลงมาแถวไหน แนวแนวพักตัวจุดแรกน่าจะอยู่ที่บริเวณ สองพัน ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งน่าจะเป็นจุดพักทางจิตวิทยาจุดแรกนะครับ แล้วก็จุดพักจุดที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับสำหรับแนวรับทองคำนะครับ แนวรับแรกทางจิตวิทยาเลยตั้งไว้ที่ สองพัน ถ้วนนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ไฮเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ที่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่งเคยไปเทสแล้วประมาณ สองสาม ครั้งแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ นั้นแนวต้านสัปดาห์หน้าน่าจะประเมินไว้ที่เดิมอยู่ก็คือ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สองพัน แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตามลำดับครับ การเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้ามองว่ายังยังมีปัจจัยบวกที่จะหนุนราคาทองคำให้ขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าต้องดูว่าการขึ้นครั้งนี้จะลงมาทดสอบแนวรับก่อนแล้วค่อยกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หรือว่าจะมาจบยุงที่ สองพันสามสิบ นี้เลยแล้วก็กลับขึ้นไปต่อ อันนี้ต้องติดตามกันดูอีกทีนะครับแต่ถ้าเราตีเส้น trend line ในช่วงสาม week ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เขาลงมาชนเส้น trend line สีขาวตามหน้าจอแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่ลงมาชนเส้นสีขาวที่บริเวณ สองพันสิบห้า ครับ สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบ ประมาณนะครับ แล้วก็จะมีการดิดตัวกลับขึ้นไป แล้วก็ยังไม่หลุดเส้นเทรนแนวรับสีขาวนี้นะครับ ยังยืนอยู่บนเหนือเส้นนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเนี่ย ต้องติดตามดูสัปดาห์หน้าว่าจะลงมาทดสอบที่ราคา สองพันยี่สิบ แค่นี้แล้วขึ้นไปเลย หรือว่าจะลงมาทดสอบแนวรับที่ให้ไว้ต่อนะครับ แต่โดยมุมมองแล้วยังปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำนั้นยังมีอีกเยอะนะครับที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ต้องดูว่าจะลงมาเทสแนวรับก่อนแล้วขึ้น หรือว่าจะขึ้นไปเลย โดยมุมมองยังมองว่าบวกยังมีปัจจัยด้านบวกของทองคำรออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทิศทางน่าจะในระยะยาวเนี่ยน่าจะมองว่ายังขึ้นต่อ สำหรับ การเทรดคู่นี้ถ้ายังไม่มีสถานะอาจจะรอดู ท่าทีไปสักนิดหนึ่งก่อนครับ ว่าเขาจะลงมาทดสอบแนวรับให้เราได้ ทยอยเก็บหรือเปล่านะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย เมื่อวันศุกร์ มีการดิด ตัวขึ้นมาเล็กเล็กน้อยนะครับ ถือว่าไม่เยอะ น่าจะเป็นการดิดตัวปรับขึ้นมาจาก เอ่อ เรื่องของ ตัวเลขที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ว่ามีตัวเลขอัตราการว่างงานที่ ลดลง รวมไปถึงตัวเลขนอนฟาร์มที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยัง ยังมองแล้วยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่ สำหรับระยะกลางถึงยาวเนี่ย มองว่าในช่วงสัปดาห์ สัปดาห์นี้อาจจะขึ้นไปเทสบริเวณเส้นสีขาวนะครับ ถ้าดูจากหน้าจอเส้นสีขาวก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาสู่เทรนหลักก็คือเทรนขาลงนะครับ ประเมินแนวรับแนวต้านของ คู่นี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะต้องใช้ฟิโบนัชชีก็ช่วยนิดหนึ่ง จะได้เห็นภาพได้ชัด จริงการลงรอบลงครั้งนี้น่าจะอยู่บนนี้นะครับ โอเค การลงครั้งนี้น่าจะอยู่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณแนว ก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปอยู่บริเวณแนวต้านห้าเส้นห้าสิบของฟิโบนัชชีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านก่อนจะมาเป็นช่วงขาลง ประเมินแนวต้าน แนวต้านของ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ อยู่บริเวณเส้นห้าสิบของ ฟิโบนัชชี อ่า อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสอง ครับ แนวต้าน ถ้าหลุดจาก หนึ่งร้อยหกจุดสอง นี่อาจจะมองว่าหลุดเทรนขาลง อาจจะมี อาจจะกลับขึ้นไป ได้อีกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยบริเวณ หนึ่งร้อยหกจุดสอง นะครับ ถ้าใคร sell ไว้หรือว่าเล่นออเดอร์ short ไว้ก็พยายามลุ้นครับ อย่าให้หลุด หนึ่งร้อยหกจุดสอง แล้วกัน ส่วนแนวรับแนวรับมองไว้ที่ low เดิมนะครับ สัปดาห์หน้าไม่มีข่าวตัวเลขประกาศตัวเลขอะไรสำคัญสำคัญนะครับ คิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ น่าจะลงมาทดสอบที่แนว low เดิมก็คือแนวรับ หนึ่งร้อยห้าจุดสามศูนย์ นะครับ นั้นสัปดาห์หน้าน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ก่อน สำหรับแนวทางแนวทางการเทรดคู่นี้เนี่ย ถ้าเล่นกันระยะกลางถึงยาวเนี่ย ก็มองว่าเปิดออเดอร์ short sell ได้นะครับ มันมันมีช่องช่อง cut loss ช่วง cut loss ที่ค่อนข้างสั้น เมื่อเทียบกับจุดทำกำไรที่มีโอกาสไปถึงเนี่ย ก็น่าจะคุ้มค่ากับการที่จะลองลองเข้าไปเสี่ยงในครั้งนี้นะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่มีสถานะอาจจะลองพิจารณาไม้แรกที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ครับ เปิดออเดอร์ sell หรือว่า short นะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ครับ เป็นไม้ที่หนึ่ง ส่วนไม้ที่สองก็อาจจะ ไปรอ เปิดอีกทีที่บริเวณแนวต้าน หนึ่งร้อยหกจุดสอง แล้วก็ภาวนาลุ้นไม่ให้ยืนเหนือ ราคา หนึ่งร้อยหกจุดสอง นะครับ แนวทางการเทรดไม้แรก น่าจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม้ที่สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสอง ครับผม นี่เราจะเล่นตามเทรนนะครับ ก็คือเทรนขาลงนะครับ พอดีกราฟมีจังหวะย่อตัวขึ้นมาก็ก็อาจจะถ้าเล่นตามเทรนก็อาจจะมีจังหวะในการเข้าเปิดออเดอร์ short sell ได้ตาม สอง จุดที่ให้ไว้นะครับ โดยลักษณะการเทรดจะแบ่งเป็น สอง ไม้ก็ได้นะครับ ไม้แรก ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า แล้วก็ไม้ที่สอง หนึ่งร้อยหกจุดสอง ครับ แนวรับแรกอยู่ที่จุดทำกำไรแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสาม นะครับ แต่ว่าถ้าจะมองกันยาวๆก็มีโอกาส ลงไป low เดิมได้เหมือนกันนะครับ ก็คือบริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดสาม นี่อีกไกลเลยนะครับ ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า pip ได้ ที่จะให้มีโอกาสเก็บทำกำไร แล้วก็ช่วง cut loss ของเราเนี่ยก็สั้นมากนะครับ ประมาณ หกสิบ pip เอง แล้วก็ลุ้นได้ครับ คู่นี้ลุ้นได้ จี บี พี ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี คู่นี้ ค่อนข้างจะวิ่งเป็นลักษณะของไซด์เวย์แล้วนะครับ น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับ น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์นี้ โดย แนวรับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ครับ นี่จะเป็นแนวรับทางจิตวิทยานะครับ ตัวเลขกลมๆ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งจุดสามหนึ่ง ครับ ประมาณนี้ครับ แนวรับแนวต้านมันน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบ ถ้าเราดูจากกรอบแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ย การที่ราคาลงมา test หนึ่งจุดสามศูนย์ ณ เวลานี้เนี่ยก็เป็นจังหวะดีนะครับ ถ้าเล่นตามเทรนก็จะเป็นจังหวะเข้า buy ในการที่จะถือ order buy นะครับ เดี๋ยวลองดูวันจันทร์วันอังคารนะครับ ถ้าเกิดกราฟราคาย่อลงมาถึงหนึ่งถึงแนวรับ หนึ่งจุดสามศูนย์ น่าจะลองพิจารณาเปิด buy ได้นะครับ แล้วก็ค่อย cut loss ที่เมื่อกราฟราคาหลุดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามศูนย์ศูนย์ ก็เป็นจังหวะในการเปิด order buy เพื่อจะเล่นตามเทรนนะครับ แนะนำที่ buy ที่บริเวณแนวรับนะครับ หรือบริเวณช่วงราคาที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ห้าศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดสามศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นช่วงช่วงระยะในการที่จะเข้า buy นะครับ ก็คือช่วงช่วงราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ มีจังหวะในการเข้า buy ได้อยู่ แล้วก็ cut loss เมื่อราคาลงมาปิดต่ำปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนจุดทำกำไรก็แนว high เดิมเลยก็คือ หนึ่งจุดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ มีโอกาสขึ้นไป test ได้ ถ้าเล่นตามปัจจัยทางด้านเทคนิครวมถึงพื้นฐานแล้วก็น่าที่จะเข้าไปเปิดออเดอร์ buy นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในสภาวะขาขึ้นอยู่นะครับสัปดาห์หน้าทิศทางน่าจะวิ่งในกรอบแล้วก็ภาวนานะครับว่าให้ลงมารับเราที่บริเวณเส้นแนวรับ หนึ่งพัน หนึ่งจุดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ จะได้มีจังหวะในการเปิดออเดอร์ buy ได้นะครับงั้นใครจะเทรดคู่ จี ยู รอรอจังหวะนิดนึงครับ ส่วน จี บี พี เจ พี วาย ทิศทางการวิ่งก็น่าจะไปทิศทางเดียวกับค่าเงินปอนด์นะครับ สอดคล้องกับค่าเงินเยนที่มีการอ่อนตัวด้วย ก็น่าจะวิ่งวิ่งไปในทิศทางเดียวกับ จี ยู ครับ นั้นประเมินกรอบแนวรับแนวต้านของ จี เจ ไว้ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งสามเจ็ดจุดเจ็ดห้า อันนี้จะเป็นแนวรับนะครับ ก็คือบริเวณโลเดิมที่กราฟเคยลงไปทดสอบเมื่อช่วงวันศุกร์ แนวต้านประเมินไว้ที่ high เดิมก็คือ หนึ่งจุดสามเก้าสองศูนย์ ครับ หนึ่งสามเก้าจุดสองศูนย์ น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับ เพราะฉะนั้นทิศทางก็น่าจะไปทิศทางเดียวกับ จี บี พี ยู เอส ดี หรือว่าคู่เงิน จี ยู นะครับ ก็จะเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปเปิด Order Buy ถ้าใครอยากจะเทรดตามเทรนนะครับ เพราะฉะนั้นไกด์ก็น่าจะเป็น Buy ครับ ที่ราคาปัจจุบันเลยก็คือ หนึ่งสามแปดจุดสอง จนถึงช่วงแนวรับ หนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งสามเจ็ดจุดเจ็ดห้า ประมาณนะครับ ช่วงในการที่จะเปิด order buy นะครับ เดี๋ยวเราดูวันจันทร์ว่าจะมีโอกาสที่จะเข้าไปเปิดในแถวๆราคานี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับ order long หรือว่า order buy นะครับ ส่วนจุด cut loss ก็ถ้าราคาลงมาต่ำกว่าแนวรับครับ จุดทำกำไรก็บริเวณแนวต้าน แต่จะเป็นจุด ที พี ที่หนึ่งก่อนนะครับ เพราะถ้ามันเป็นลักษณะของเทรนขาขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปเหนือกว่าจุดแนวต้านได้อยู่นะครับ แต่อาจจะเป็นการเทรดในระยะกลางถึงยาวก็คือประมาณอาจจะวิคหน้าประมาณนี้ครับ ส่วนคู่เงิน อี ยู น่าจะวิ่งไปทิศทางเดียวกับ จี ยู ในช่วง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของค่าเงินดอลลาร์นั้นมีการสวิง ในการขึ้นแล้วก็ลง ไปในทิศทางเดียวกันกับคู่เงิน จี ยู นะครับ ในช่วงวิคที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเทรดก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ตามทิศทางเดียวกันก็คือการวิ่งของ จี ยู แล้วก็ จี เจ ที่เรา ดูผ่านไปเมื่อกี้นะครับ แนวรับของ อี ยู ประเมินไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ครับ ส่วน แนวต้าน มองไปที่ไฮเดิมเหมือนกันครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์ นี่วิ่งไปที่ทางเดียวกันเลยนะครับ ช่วงนี้ดอลลาร์น่าจะเป็นกระแสก็เลยทำให้ค่าเงินนั้นวิ่งไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะคู่เงินที่แพ้ด้วยค่าเงินดอลลาร์นะครับ จุดเข้าสถานะก็เป็นจุด มีจังหวะในการเข้าเล่นตามเทรนก็คือสถานะ buy หรือว่า long นะครับ ที่ราคาปัจจุบันเลยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ จนถึงบริเวณแนวรับนะครับ ก็คือ หนึ่งจุด หนึ่งเจ็ด ก็เป็นช่วงราคานะครับ ที่จะเข้าไปเปิด order buy ได้ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ส่วน อี เจ ตอนนี้ก็วิ่งในทิศทางเดียวกันก็ยังไม่มีสถานะก็สามารถที่จะเปิดสถานะ buy ได้นะครับ ประเมินแนวรับแนวต้านของจุดนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูกราฟระยะยาวหน่อย โอเค เดี๋ยวผมขอ ตีเส้นใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีการพักตัวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จากกรอบราคานี้นะครับ ตอนนี้เป็นจังหวะในการเข้าเปิดออเดอร์ buy นะครับสำหรับ อี เจ หลายคู่เลยนะครับ น่าจะถือในสถานะ buy ยูโรแพร์ด้วยเงินเยนนะครับ สถานะที่แนะนำก็เป็นสถานะ long หรือ buy นะครับ ถ้าใครจะเทรดคู่นี้ก็สามารถที่จะเข้าได้ที่บริเวณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ก็คือราคาปัจจุบันได้เลยแนวรับอยู่ที่ หนึ่งสองสี่จุดสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นราคาที่จะเข้า buy ถ้าจะเล่นตามเทรนด์ก็อยู่ในช่วงราคาปัจจุบันจนถึงช่วงแนวรับครับ ถ้าหลุดแนวรับมาค่อย cut loss ออกไปนะครับ จุดทำกำไรเนี่ยโหยาวเลยครับ ถ้าจะไปนะครับ อาจจะเป็น week หน้าโน้นเลยนะครับ ประมาณกลาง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 เดือน ที่ราคา หนึ่งสองเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ pip เลย หนึ่งสองเจ็ดห้าศูนย์ มีแนวต้านหรือว่าจุด ที พี ในการทำกำไรนะครับสำหรับกลยุทธ์การเทรดคู่นี้ก็แนะนำให้จากเทรนแนะนำให้เปิดสถานะ long หรือว่า buy ที่ช่วงราคาที่ให้ไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด จนถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ศูนย์ ครับแล้วก็ cut loss ต่ำมากครับ จุด cut loss น่าจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ pip ส่วนจุดทำกำไรอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ pip โอ้โหก็มีช่องว่างให้ทำกำไรได้นะครับ จากราคาปัจจุบัน ยู เอส ดี ซี เอ ดี นะครับ อันนี้เป็นทัศนะที่ให้ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ยังยืนยันที่จะเป็นสถานะ short sell อยู่นะครับการขึ้นมาครั้งนี้น่าจะเป็นการขึ้นจากการตอบรับของค่าเงินดอลลาร์ช่วงปลายสัปดาห์ด้วยนะครับ คือยังมองมองว่ายังเป็นเทรนขาลงอยู่สำหรับค่าเงิน ยู เอส ดี ซี เอ ดี หรือว่าดอลลาร์แพ้ด้วยค่าเงินดอลลาร์แคนาดานะครับ ครับขึ้นมาชนเส้นเทรน แนวต้านพอดีนะครับ เส้นเทรนแนวต้านพอดียังไม่ผ่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสที่จะกลับลงไปทดสอบ low เดิมได้เสมอ ใครที่ยังถือสถานะ short sell อยู่ยังยังถือไว้ต่อได้นะครับ ส่วนใครยังไม่มีสถานะเดี๋ยว wait and see ไปก่อนรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าวันจันทร์วันอังคารเนี่ยกราฟราคาไม่สามารถยืนเหนือเส้นสีขาวได้ที่ที่ลากไว้นี้นะครับก็คือเส้นแนวต้านเทรนขาลง ไม่สามารถจะยืนเหนือเส้นนี้ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกลับไปทดสอบ low เดิมนะครับแล้วก็เป็นจังหวะดีที่จะเข้าไปเปิดสถานะ short sell ได้เหมือนกัน กรอบแนวรับแนวต้านของคู่นี้นะครับ เอาเป็นแนวต้านก่อนแล้วกันนะครับแนวต้านอยู่ที่บริเวณหนึ่ง สาม สี่ หนึ่งจุดสามสี่ครับ แล้วก็แนวรับมีอยู่สองช่วง ช่วงแรกก็คือ หนึ่งจุดสามสามสี่ ครับ แล้วก็แนวรับที่สองก็คือ หนึ่งจุดสามสองสาม ทิศทางนะครับเพราะนั้น โดยมุมมอง เรื่องของความไม่ชัดเจนของทางฝากฝั่งอเมริกาน่าจะ เป็นเหตุและก็ปัจจัยหลักที่จะกดดันสกุลเงินดอลลาร์ให้อ่อนตัวลงไปได้อีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของปัจจัยด้านเทคนิคยังเป็นขาลงอยู่ก็ยังมองว่า ยู เอส ดี ซี เอ ดี ก็ยังน่าจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วก็ในช่วงสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อไปเนี่ย ราคาน่าจะขยับลงไปได้เรื่อยๆนะครับ เราจะสังเกตว่าในช่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วิคที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยสามารถที่จะลงมาปิดต่ำกว่าราคาเปิดช่วงต้นสัปดาห์ได้นะครับ มันลักษณะ จะเป็นค่อยๆ ปิดราคาต่ำลงไปกว่าต้นสัปดาห์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าใครมีเงินเยน ก็สามารถที่จะปันมาออมในส่วนของ ยู เอส ดี ซี เอ ดี ได้นะครับโดยลักษณะ จะเป็นการออมผ่าน Order Short Sell นะครับ ก็น่าจะเปิด ในราคาปัจจุบันก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะ เป็นลักษณะการเทรดโดยลักษณะไม้เล็กๆนะครับเป็นลักษณะของการเก็บออมเก็บหอมรอมริบไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำกำไรอีกที บริเวณแนวรับที่สอง หนึ่งจุดสามสองสามศูนย์ ครับ ครับและนี่ก็คือบทวิเคราะห์ทั้งหมด ประมาณ เจ็ด คู่นะครับ รวมถึงทองคำด้วยที่นำมาฝากกันในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้ ขอให้สัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ สิงหาคมเป็นช่วงเวลาการเทรดที่ดีสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมบทวิเคราะห์จนมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม